สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative อีกครั้ง ในวันนี้ก็ มันก็เกี่ยวกับ Command Conquer ตามปกคลิปนะครับ ก็ไม่ได้ทำมานานเนาะก่อนหน้านี้เมื่อ2สัปดาห์ก่อนก็เป็น Champion Twilight ผมว่าทำไมมันกากนะครับ แต่วันเนี้ย เรียกว่าค่อนข้างส่วนตัวหน่อยนะครับ ด้วยความที่เกมเนี่ยมันก็เป็นเกมที่แบบ หลายคนก็น่าจะมีแบบความทรงจำในวัยเด็กกับ Command Conquer แต่ละภาคแตกต่างกันใช่ไหม อย่างกรณีของผมเนี่ยเกมแรกก็ ภาคที่ดังที่สุดอะ Red Alert 2 กับ Yuri Revenge นะครับ คลิปนี้ก็เป็นการเล่าถึงแบบชีวิตในวัยเด็กกึ่งๆไปด้วย จริงๆผมมีแผนจะทำอีกช่องหนึ่งอีกแล้วนะครับ ที่แบบ เป็นแนวแบบเล่าเรื่องส่วนตัว vlog ไปเลยแบบนั้น แต่เอาไว้ตอนบ้านใหม่เสร็จก่อนเนาะถ้าใครรู้ว่าคือบ้านใหม่ใกล้เสร็จแล้ว ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องผมช่วยการผ่อนบ้านก็ สามารถสนับสนุนในการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คลิปเก่ากันเยอะเพื่อให้คลิปอัลกอริทึม YouTube มันทำงานของมันนะ หรือไม่ก็สามารถ donate ได้ ในช่องทางด้านล่างนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องกัน ก็ วัยเด็กในสมัยมัธยมเนี่ยมันก็จะมีวิชาคอมพิวเตอร์ใช่ไหมแน่นอนมันก็มีคาบว่าที่แบบเด็กแม่งเล่นเกมกัน หรือว่าเป็นความทรงจำ วัยเด็กที่แสนหอมหวานอยู่นะครับ แต่เรื่องวัยเด็กนี่อาจที่บอกไว้เป็นเล่าอีกช่องหนึ่งนะครับ ในอนาคต เอาเป็นว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เพื่อนๆเนี่ยเขาแห่กันเล่นเกมยูริ ซึ่งผมก็งงไงยูริอะไรยูริหมายถึงแบบสาวๆเหรอแบบหญิงกับหญิงใช่ไหมเพราะตอนนั้นผมก็เป็นโอตาคุอยู่นิดนึง แต่ <laughs> ปรากฏว่าอ๋อไม่ใช่ไปดูเพื่อนอ๋อมันเกมแนวสร้างฐานอะไรแบบนั้น แล้วต่อมาญาติ อาเนี่ย ก็เหมือนเขาก็มีเกมนี้อยู่ก็เลยให้ยืมมาเล่น ก็ ตอนแรกผมก็แบบเล่นไม่เป็นอ่ะคือสร้างฐานอะไรคือจำได้เลยว่าแบบ สร้างยังไงวะคือ ผมไม่รู้ว่าการสร้างมันต้องสร้างโรงปั่นไฟให้เยอะใช่ไหมเพื่อให้ฐานมันทำงานพอผมสร้างฐานเยอะเข้าโดยไม่ได้สร้างโรงปั่นไฟเพิ่มเนี่ย เรดาร์มันก็ไม่ทำงานไงก็เลยหยุดเล่นไปพักหนึ่งนะครับจนกระทั่งอ๋อมันเล่นอย่างนี้นี่เองอะไรแบบนั้น ซึ่งแน่นอนแหละคือแผ่นที่ญาตินำให้มันก็เป็นแผ่นก๊อปเนาะแต่เป็นเวอร์ชัน rip ด้วยก็คือเหมือนเขาตัด cutscene ออก คือผมก็อยากคือผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมเน้นเนื้อเรื่องมาตั้งนานแล้วอยากเล่นเกมเน้นเนื้อเรื่อง ก็เลยแบบควานหาว่าแบบมัน เกมแบบ เต็มมันอยู่ไหนนะครับ และตอนนั้นเนี่ย ก็ วัยเด็กคิดว่าหลายคนก็น่าจะผ่านการโหลดเกมมาบ้างแหละคืออาจซื้อแผ่นก๊อปบ้างการโหลดเกมมาใช่ไหมผมก็ไม่ต่างกันนะครับ พูดตามตรงในตอนนั้นเนี่ย Red Alert 2แบบตัวเต็มเนี่ยหายากพอสมควรตั้งแต่ตอนโหลดนะครับหาโหลดยังหาได้ยากเลยนะครับ จนกระทั่งแบบมันมีอยู่วันหนึ่งที่ผมไปตลาดเมืองใหม่ในช่วงเวลานั้นที่เป็นตลาดใหญ่ๆอยู่ใกล้ๆกับสถานีจาชลบุรีเนาะ มันก็เป็นตลาดที่แบบมีของเยอะแบบทั้งของกินเอยของมือสองเอยของเก่าๆเอยมันก็มีอยู่บูธเล็กๆหนึ่งที่ขายแผ่นเกมตั้งแต่เกมก๊อปหรือว่าแบบพวกของมือสองเกี่ยวกับพวกฮาร์ดแวร์อะไรแบบนั้น และมันมีอยู่วันหนึ่งที่ผมไปเจอ อันนี้ไม่ใช่ของผมซื้อจากที่นั่น อันนี้ผมสั่งมาเมื่อไม่นานมานี้ ผมเห็นกล่องแผ่นแท้ทั้ง Red Alert 2 และ Yuri's Revenge ผมแบบโอ้โหแผ่นแท้แผ่นแท้มือหนึ่งด้วยไม่ใช่แบบมือสอง และราคาตอนนั้นมันถูกมาก และปัจจุบันนี้มันกลับเป็นเรื่องที่แบบมาสู่ชื่อคลิปนะครับว่าเป็นเรื่องที่ผมเสียดายที่สุด ด้วยความที่วัยเด็กเนี่ย นึกออกไหมแบบวัยมัธยมต้นเนี่ยเรา ไม่ได้สายนักสะสมของขนาดนั้น ยังไม่รู้คุณค่าของสิ่งของว่าในอนาคตเนี่ยมันจะกลายเป็นของมีค่าขนาดไหนนะครับ ราคาตอนนั้นผมซื้อไปเนี่ยแผ่นละ150อะจำได้เลย150อะคือไม่ถูกกับแผ่นก๊อปอีกอะ เพราะแผ่นก๊อปตัวนั้นรู้สึกว่าแผ่นซีดีแผ่นละ100ใช่ไหมอย่าง Red Alert 2เกิดสมมติแบบ ก๊อปแผ่นแท้นะ ก็ต้อง2แผ่น200ใช่ไหม150อะ แผ่น150ได้ Red Alert 2กับ Yuri's Revenge มา และแบบเป็นครั้งแรกมาที่ผมซื้อเกมแผ่นแท้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ติดตั้งจำได้เลยว่าแบบ เกมของ Westwood เนี่ย เวลาติดตั้งเนี่ย มันจะมีแบบ ให้เรา immersive กับโลกเกมเนาะมันจะเป็นแบบหน้า UI เกมขึ้นมาเลยนะครับ และแบบค่อยๆติดตั้งนู่นนี่นั่น
Encryption code required.
ไปมันเป็นอะไรที่
You have 30.
immersive มากแล้วก็รู้ว่า
Einstein used his chronosphere device to go back in time and forever alter history.
เนื้อเรื่องราวของ Red Alert 2 กับยูริ เป็นยังไงนะครับ และก็ที่บอกไปว่าตอนเด็กเนี่ยไม่ค่อยรู้คุณค่าของสิ่งของเท่าไหร่ ปัจจุบันนั้นกล่องของ Red Alert 2นั้นหายสาบสูญเจ๊งกระบงไปแล้วนะครับ เพราะ เอาจริงในแพ็กเกจเนี่ยมันมีแค่กล่องใหญ่ และข้างในก็เป็นกล่องแผ่นเล็ก ๆ แล้วก็มีคู่มือนะครับ ของที่หลงเหลืออยู่จนถึงตอนนี้เนี่ย คืออันเนี้ยอันนี้คือของยูริ คนละอันกันนะ อันนี้คือตัวแผ่นเนี่ยยังอยู่ข้างในกล่องนะครับ นี่เช็คแล้ว ก็เนี่ยเหลือแค่นี้แหละ เรียกว่ามันก็เป็นอะไรที่ เสียดายเสียดายเนาะตัวแผ่นยังอยู่นะครับ Yuri's Revenge ก็เป็นประสบการณ์การซื้อเกมแรกเกมแท้ครั้งแรกนะครับ ก็คิดว่าหลายคนก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันแหละคือเนาะแม้ตอนสมัยช่วงโหลดเกมเถื่อนมาก่อนเนี่ยมันก็ไม่รู้สึกมีปัญหาอะไรของฟรีอะไรแบบนั้น แต่ก็จำได้ว่ามันก็ แลกกับไวรัสเพราะจำได้ว่าตอนที่แบบช่วงโหลดเกมเยอะๆคอมซ่อมบ่อยมาก ก็น่าจะไวรัสที่ติดมาจากเกมนี่แหละ ก็ นั่นแหละเนาะ และพอซื้อแผ่นแท้เริ่มซื้อแผ่นแท้ของแท้มากขึ้นเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่เอ้ย เปลี่ยน ว่าเอ้ยของแท้มันติดตั้งง่ายแถมเล่นได้โดยไม่มีปัญหาแถมรู้สึกดีด้วยมันดีต่อใจไงคือได้ซื้อของแท้แล้วก็สนับสนุนของแบบผู้พัฒนาเกมด้วยนะครับ และอีกเกมแฟรนไชส์หนึ่งที่อันนี้ก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไรเพราะมันเป็นช่วงที่ผมเริ่มเข้าสู่ม.ปลายแล้วก็เริ่มเข้าสู่มหาลัยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยโน้ตบุ๊กกากเนี่ยผมก็อยากเล่นเกมแบบเน้นในเรื่อง RPG ดูบ้าง ก็ต้องหา RPG เก่าๆมาเล่นจนกระทั่งได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของ The Witcher The Witcher ภาคแรกว่าแบบตัวเอกเปรียบเสมือนเจมส์บอนด์เวอร์ชันแฟนตาซีนะครับก็มันเป็นยังไงวะ ผมก็เลยอ่ะตอนนั้นก็เหมือนเดิมลองโหลด The Witcher มาเล่นหาโหลดเถื่อนมาเหมือนเดิมนะครับค่ายตัวตลกชื่อเว็บตัวตลกตำนานนะครับ ก็โอ้ชอบเนื้อเรื่องมันมากเลยคือ ด้วยความที่อ่ะ Witcher ภาคแรกข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ แปลเพราะด้วยความที่เป็นเกมโปแลนด์ใช่ไหมดังนั้นคำศัพท์ที่เขาแปลเนี่ยมันจะดูแปลกๆหน่อยถ้าเกิดใครที่รู้ภาษาอังกฤษเก่งๆนะแต่ตอนนั้นผมก็แบบภาษาอังกฤษประมาณนึงทำให้ประโยคของ The Witcher ภาคแรกค่อนข้างแปลง่ายอยู่คือแบบพอแบบจับใจความได้ง่ายกว่า The Witcher 2 กับ 3 ที่เป็นภาษาแบบ ที่ดูสละสลวยมากขึ้นเนาะมันเลยยิ่งแปลยากกว่าเดิมไง ก็เลยรู้สึกวิชอบการเรื่องของ The Witcher ภาคแรกมากชอบบรรยากาศมาก ผมอย่างที่บอกไปผมเล่นเกมเน้นในเรื่องบวกกับบรรยากาศ คือแบบ Witcher ภาคแรกมันไม่ใช่เกม Open World มันเป็นเกมที่มี แบบดนตรีประกอบแบบ Open Map นิดหน่อยอ่ะแต่ดนตรีประกอบกับฉากอ่ะมันดูแบบ เกมเก่าก็จริงภาพอาจจะไม่สวยมากแม้ในปี 2007 แต่มันดู immersive มากๆไงผมโคตรชอบนะครับ และต่อมาผมก็ได้อ่ะ Steam เริ่มว่าจะ Steam มากขึ้นก็ได้ลองซื้อเกมรู้สึกเกมแรกๆผมซื้อที่ Steam ก็ The Witcher ภาคแรกอ่ะเพราะมาลดราคาเหลือแค่หลัก20กว่าบาทไงคือก็ นะโคตรถูกนะครับ ก็เลยได้ซื้อไปแล้วก็ ซื้อ The Witcher 2 ด้วยแล้วแต่คอมโน้ตบุ๊กตอนนั้นมันกากมากคือเล่นแบบเล่นไม่ได้เลยนะครับก็ต้องรอจนกว่าจะจบมหาลัยแล้วก็เริ่มทำ YouTube แล้วก็เก็บเงินซื้อโน้ตบุ๊ก ตัวเล่นเกมได้ก็สามารถซื้อ Witcher 2 กับ 3 มาเล่นได้อะไรแบบนั้น ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไอ้พวกแผ่นเกมอย่างเงี้ยที่เป็นแผ่นเกมกับ physical เนี่ยมันหลักพันเนี่ย โชคดีมากไอ้ตัวเนี่ยผมซื้อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย590ก็แพงก็อาจจะแพงอยู่แต่ผมเคยเจอบางร้านที่ขายหลักพันไงคือมันกลายเป็นของ rare ไปแล้วนึกออกไหมมันไม่ใช่ของที่เขาผลิตอีกแล้วอะนึกออกไหม นี่ก็แกะมาดูเผื่อดูของแท้เปล่าอะไรแบบนั้นนะครับใส่ห่อไว้ ซึ่ง ก็เรียกว่าเป็นโชคดีของผมนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยนอกจากผมซื้อเกมใน Steam เนี่ยผมก็เกิดผมชอบอะไรผมก็อยากจะคอลเลกชันอยากจะสะสมใช่ไหมอย่างเนี่ยโมเดลก็อดซิลล่าของผมอนิเมะก็สะสมมาตั้งแต่มัธยมแล้วแบบซื้อมาเป็นแผ่นๆแล้วก็รวมเป็น box set ใช่ไหมแต่เกมเนี่ยก็เพิ่งมาที่หลังเพราะคอมผมเพิ่งเล่นเกมได้อะไรแบบนั้นนะครับ อย่าง The Witcher ที่เป็นเกมโปรดตลอดกาลเนี่ย เกมแท้ก็น่าจะหายากที่เป็นกล่องนะน่าจะหายากมากๆนะครับจนกระทั่งไปเจอกับร้านร้านหนึ่งผมจำชื่อร้านไม่ได้แล้วแต่มันยังเก็บยังอยู่ใน list ของ Shopee มั้ง เขาขาย The Witcher ภาคแรก ผมเคยรีวิวทั้ง3กล่องใช่ไหม Witcher ภาคแรกในราคาถูกมากถูกกว่าที่คิด คือปัจจุบันนี่ Witcher ภาคแรกกล่องน่าจะหาแบบไม่มีแล้วคือ ที่ผมซื้อมาเนี่ยหมดในร้านแล้วนะครับ แถมเป็นภาษาไทยด้วยคือเกมไม่ใช่เกมภาษาไทยนะที่มีภาษาไทยจะเหมือนกล่องอะแพ็กเกจภาษาไทยนะครับ รู้สึกว่าผมซื้อมา250มั้งผมเช็ค ข้อมูลใน Shopee แป๊บหนึ่งอ่ะผมเดาถูกด้วย Witcher ภาคแรกผมซื้อมาในราคา250 บาท คือราคานี่มันยัง <laughs> ราคากล่องเกมนี่ยังแพงกว่าอีกราคาขึ้นกล่องเนี่ย899 บาท แล้วผมเชื่อว่าตอนเนี้ยมันหมดร้านไปแล้ว ถ้าเกิดต่อเป็นมือสองอ่ะคิดว่าราคามันน่าจะขึ้นหลักพันได้ไม่ยากนะครับ ถ้ามีคนขายต่อนะแต่ผมไม่ขายเว้ย ผมชอบ The Witcher นะครับ กล่องมันก็ดูสวยยังไงแบบ คือเกมบางคนอาจจะบอกว่า gameplay ไม่สนุก แต่ผมเป็นคนที่ไม่ mind gameplay ที่บอกไปผมเน้นในเรื่องกับเน้นบรรยากาศเนาะ และเขาก็ขาย The Witcher 2 ด้วย แถมไม่ใช่เวอร์ชันธรรมดาเวอร์ชันต่างประเทศก็คือ มันไม่ใช่ Collector Edition แต่เนอะแม้หลังจากที่ CD Projekt Red เนี่ยทำ The Witcher ภาคแรกดังไปเนี่ย หลายคนก็จะพอรู้ชื่อเสียงของแกนะ แม้แต่Cyberpunk เองเนี่ย เกมขนาดแค่เกมแพ็กเกจธรรมดาเนี่ยเขาก็มีเหมือนแบบยังไงทั้งแผนที่เอยแผ่นซาวแท็กเอยหรือแบบ ของกระจุกกระจิกในแผ่นเกมอ่ะคือมันไม่ใช่แค่ขายแผ่นเกมล้นๆเนอะไหมเรียกว่ามันก็เป็นแบบ สิ่งที่ CD Projekt Red ซื้อใจแฟนๆมาตั้งแต่ตอนทำ localization ของ Baldur's Gate แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต่างกันคือของมันเยอะมาก และผมซื้อมาในราคาเพียงแค่ 450 บาทอะ คือ The Witcher 2 ราคาตอนมันออกขายใหม่ๆมันเท่าที่จำได้มัน 40-50 เหรียญใช่ไหมมันยังไม่ถึงขั้นเกม Triple A หรอกแต่มันก็ เกือบ Triple A แล้วอะ แล้วราคาถูกมากและปัจจุบันนี้ก็หมดร้านไปแล้ว แล้วผมเจอในลูกมือสองผมจะไม่ได้ หลักพันเนี่ยหลายพันด้วยนะ แต่ร้านนั้นไม่มี Witcher 3 ขายนะครับ แต่เขาขายเกมอีกเกมหนึ่งที่ผมซื้อมาเหมือนกันคือ Command and Conquer Renegade เป็น Command Conquer เวอร์ชัน FPS นะครับ ซึ่งผมค่อนชอบนะมาเล่นเพลินดีนะครับ ที่หลายคนชมในด้าน multiplayer ที่ผมจะไม่เล่นก็เถอะผมเล่น single player ในเรื่องนะครับ ผมก็ซื้อมาราคา 310 บาท ก็ถูกเช่นกัน เกมนี้มันกี่บาทเนี่ย699 บาทเนี่ย700 บาทอะคิดดู ถูกกว่าที่เขาขายมือหนึ่งเลยนะนี่ผมแกะมาดูไง แกะเช็คอยู่แล้ว ซึ่ง ปัจจุบันไอเนี่ยแม้แต่มือสองก็หลักพันเช่นกันนะครับ เรียกว่าซื้อมาทัน <laughs> ซื้อมาช่วงที่แบบมันยังไม่แพงมากอะไรแบบนั้นนะครับ ปัจจุบันเพราะเราเจอปัจจุบันเนี่ย นอกจากเกมแท้ที่เป็นใน Steam ทั้งหลายเนี่ย เกมที่เป็น physical เนี่ยยิ่งเพราะเกมเก่าเนี่ยมันหายากมากๆ และหลายคนก็แบบโอ้โหเก็งราคากะเอากำไร3เท่าอะไรแบบนั้นเลยนะครับ คือมันแพงไง ดีนะที่ซื้อทัน แล้วก็ ชดา The Witcher 3 ถ้าเกิดเป็น physical ในปัจจุบันเนี่ยที่เห็นมีขายอยู่ก็จะเป็นของ Nintendo Switch อาจจะมีของคอนโซลอยู่บ้าง แต่ที่เป็น PC เลยเนี่ย ยากหายากมาก เพราะรู้สึกว่าส่วนใหญ่ก็จะเน้นขายทางออนไลน์ไปซะหมดแล้วเนาะทั้งของ Steam หรือ GOG นะครับ ซึ่งอันนี้ผมถือว่าโชคดีมาก ใน Witcher 3 เนี่ย มันก็จะมี community ในกลุ่มของ Facebook ใช่ไหมที่เขามีแปลภาษาไทยอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งก็ผมก็ติดตามดูติดตามโหลดเข้ามาใช้อะไรแบบนั้นนะครับ ผมเล่นจบไป2-3รอบแล้ว ซึ่งก็บังเอิญไปเป็นช่วงเวลาพอดีที่มีคนแบบปล่อย The Witcher 3 ออกขายนะครับ ซึ่งเท่าที่จำได้ เหมือนทางกลุ่มเขาไม่ขายของนะ แต่คนนี้คือเหมือนอาจจะไม่รู้ก็เลยขายแล้วผมเห็นทันเนี่ยก็เลยอ่ะรีบซื้อก่อนเลยผมจำราคาไม่ได้นะครับเพราะว่าซื้อไม่ได้ซื้อผ่านในระบบอะไรแบบนั้นนะเนาะ แต่500มั้งจะประมาณนั้นนะมั้ง ซึ่งแน่นอนมันครบหมดไง The Witcher 3ก็เนี่ยมีทั้งแบบแผ่นเกมแผ่นซาวด์แทร็กอะไรแบบนั้นนะครับมาครบแล้วก็มีของกระจุกกระจิกข้างในแผ่นด้วย ซึ่งเกมโปรดตลอดกาลอ่ะ The Witcher 3อ่ะในเกมที่ดีที่สุดเกมนึงอะเนาะ ในราคาไม่ถึงพันเนี่ยปัจจุบันอันนี้ก็น่าจะหายากเช่นกันนะครับแล้วถ้าเกิดขายดีก็หลักพันเช่นกันนะครับ The Witcher แพงกว่าเกมจริงๆอีกมั้ง คือถึงแม้ตอนเนี้ยสถานการณ์ช่องผมเนี่ยอาจจะไม่เอื้อพอจะสะสมอะไรได้มากต่อไปแล้วนะครับนี่คือแบบช่วยผมสะสมประมาณ 2-3 ปีก่อนตอนที่ YouTube ผมยังแบบทำเงินได้ดีอยู่เนาะตอนนี้ก็ไม่ได้นะครับเรียกว่าตอนนี้คือของสะสมนี่คือของแบบเท่าที่มีอยู่และ ไอยูรินี่คือของสะสมชิ้นล่าสุดที่ผมได้ซื้อมานะครับแล้วก็คงจะหยุดซื้อของสะสมไปพักหนึ่งเพราะต้องช่วยเรื่องค่าบ้านด้วยเนาะ เพราะผมต้องรีบซื้อไงเพราะกลัวของจะหมดก่อนและไอเนี่ยมันจะกลายเป็นของแรและจะขายหลักพันไงผมก็เลยต้องรีบซื้อไปก่อนนะครับ ซึ่งนอกจากเกมเนี่ยผมก็มีพวกแบบหนังในวัยเด็กนะครับอย่าง Godzilla เองเนี่ยที่เป็นคีย์หลักของช่องผมอะเนาะ หนัง Godzilla แรกผมเคยดูเนี่ยก็คือ Godzilla ปะทะมอทราของเฮเซ่ซึ่งดูจากการซื้อแผ่นเลยซื้อจากแมคโครนะครับจำได้เลยนะครับ ซื้อจากการที่ตอนนั้นผมรู้จักมอทราก่อนมันมาฉายเคเบิลไงแล้วผมคิดว่าตอนนั้นภาคไทยของมอทราเขาเรียกแบบภาษาญี่ปุ่นเลยคือมอสซิล่านะครับมอสซิล่า ซึ่งพอเห็นในปกแผ่นเนี่ยมันเรียกก็อดซิลล่าผมคิดว่าชื่อก็อดซิลล่ามันก็ชื่อตัวผีเสื้อ <laughs> ก็เลยซื้อมานะครับซึ่งปัจจุบันแผ่นนั้นก็น่าจะหายสาบสูญไปแล้วนะครับซื้อมาแต่ประถมอะนานนานนานพอสมควรเลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายในวัยเด็กเนาะที่แบบเอ้ยเลเวล2อะปกมันก็สวยไง เสียดายนะครับปัจจุบันก็เห็นมีขายอยู่มันเป็นมือ2ก็แพงเอาเรื่องนะครับหลัก 3-4 พันเลยนะครับ <laughs> สู้ราคาไม่ไหว ซึ่งก็ประมาณนะครับแล้วท่านผู้ชมในวัยเด็กเนี่ยมีของที่แบบเอ้ยคิดว่าพอในอนาคตเนี่ยมันกลายเป็นของแรแต่คุณทำหายหรือว่าทำพังไปแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับก็จากไปมีเรื่องอยากท่านผู้ชมช่วยหน่อยไม่ใช่เรื่องเงินนะครับ ในวัยเด็กเช่นกันมันมีอยู่เกมนึงในวัยประถมมากๆในวัยผมแบบ20กว่าปีก่อนเกือบ20กว่าปีก่อนได้ ก็ตอนนั้นมันมีคอมแล้ว เด็กอะเนาะก็เล่นเกมแนวสื่อการเรียนรู้นะครับมันมีอยู่เกมนึงที่ปัจจุบันผมจำชื่อไม่ได้มันเป็นเกมแนวแบบ ตัวละครหนูใส่ชุดคล้ายๆชุดอวกาศที่สามารถเดินทางข้ามเวลามั้งหรือข้ามสถานที่ไปเจอกับ ภูมิศาสตร์ในแต่ละพื้นที่แล้วมันมีสัตว์ต่างๆให้เรากดไง และบางตัวเป็นสัตว์ที่โผล่ในพื้นที่ลับๆที่แบบถ้าเกิดไม่เห็นนะคล้ายๆแนว point and click นะครับพอคลิกไปเนี่ยสัตว์ก็จะส่งเสียงร้องออกมาแล้วก็มีข้อมูลของสัตว์ที่นั้นมันเป็นเกมแนวแบบความรู้รอบตัวรอบรู้เรื่องสัตว์นะครับ มันเป็นตัวละครหนูอะที่ใส่ชุดอวกาศนะครับแล้วก็ไปเจอหลายแผนที่แหละภูมิศาสตร์เนาะถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ชื่อหน่อยว่าเกมนี้คือเกมอะไรนะครับอยากรู้มากเพราะผมตามหาเกมนี้อยู่ คือต่อให้เล่นไม่ได้แต่ผมก็อยากตามหาเกมนี้นะครับมันเป็นความทรงจำแสนดีวัยเด็กไงที่ทำให้ผมเนี่ยชอบแนวสัตว์โลกจนถึงทุกวันนี้นะครับชอบสารคดีสัตว์โลกนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ